สวัสดีครับและนี่คือรายการ NSK TV นะอยู่กับผม Nesserker และนี่คือเกม Max and the Magic Marker นะฮะก็มาเล่นกันต่อ part 3เลย เยี่ยมเฮ้ย ตาย วู้ <laughs> ฆ่าแม่งเลย มันต้องมีอะไรแน่ๆครับมัน มีอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่ข้างบนนั้นแน่ ตรงนี้ก็ง่ายๆครับ นี่นะฮะต้องสร้างอย่างนี้ครับ เป็นไงล่ะเฮ้ยสัตว์ทำไมมันได้เป็นอย่างนี้ ไอ้เหี้ย บันไดแม่งไม่คงที่เดี๋ยวมันต้องมีการแก้ไขบันไดใหม่ครับเอ้ย เยี่ยม เฮ้ย แน่ใจเหรอ วาดเพิ่มไม่ได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง มึงคุยแล้วหนาเนี่ยว้าวว้าวว้าว โอ้ยไอ้สัส บ่นเฮียอะไรข้างล่างอะว้าวบ่นมากไปกูจะไปข้างบนแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยแตงกวา ไม่เราไม่เอาแล้วครับเราเล่นอย่างเดียวนะ เอาตรงนี้หายไปไหนวะอ๋อ เฮ้ยเชี่ยโอ้เยี่ยม ไปเลยครับ ไม่ต้องรอเฮียอะไรสักอย่างแล้วเฮ้ย อีกแล้วเหรอ <laughs> นี่ครับง่ายมากแก เป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วคุยเหี้ยอย่างเงี้ยนะแต่ part แรกกันนะไอสัตว์ เอ้ย nice ตรงนี้ก็รู้ดีนะต้องทำอย่างนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ย nice ปนี้อะไรเสียงมึงอะโว้อีกอะ เวลาถึงป้ายอะไรแม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งชอบโผล่มาไอ้สัตว์แอบหลังป้ายวะเฮ้ย ทำไงวะเออนี่ไง เออใช่แล้วเราต้องเก็บไว้เยอะเว้ย แล้วแม่งก็เอามาบังล่ม เฮ้ยบังเป็นแดดเอ้ยสัตว์ เฮ้ยโยเพราะไอ้ฝนไอ้เหี้ยนี่แม่งโดนทีตายเลยไอ้สัตว์เป็นอะไรที่เหี้ยมาก เออเหี้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แล้วเราก็ดันไปครับ บ้า ย้อนจริงเลยอ่ะเอ้ยข้างล่างมีเหี้ยป่ะวะ นั่นไง กูว่าแล้วแม่งต้องมีเหี้ยนี่ ว่าทำไมมันเป็นรูลงไปนะฮะ ตรงนี้ก็ง่ายๆเลย ตามสเต็ป เยี่ยมโคุย เฮ้ยอะไรวะ อ๋อตรงนี้เราเรียนมาแล้วครับ โคตรง่ายไอ้เหี้ย มึงเหี้ยอะไรขนาดเนี่ยว้าว ว้าวว้าวอ๋อ nice เราไม่เอานะเรารีบเล่นนะฮะ ไม่ไหวนะ ได้ไปจิกคืนบ้างวะกูไม่รู้เฮ้ยเหี้ย ไม่ได้ อะไรวะ ว้าวไปไหนหิน หิน ไปไหนวะ อ๋อ กูก็ไม่รู้ทำไมอ๋อไอ้เหี้ยเนี่ย ช่วยเว้ยเอ้าแล้วมึงช่วยเหี้ยอะไรกูขวางทางกูเนี่ย น่าโดดไป ใส่ไม่ทันหรอก โอเครีบเล่นเลย ไม่ต้องช้าละตอนนี้เรารีบนะเอ้ยอะไรอะ เฮ้ยมงนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรามีวิธีเกียนเว้ย เอาไม่ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยลงมาลงมาลงมา อ้าว nice เอ้า เฮียบาสแม่งบักเลยสัส เฮ้ย เออ โอเคไม่ต้องสนนะอีกแก มึงชักจะหนักเกินไปละเฮ้ย ลอยแพ อ้าวเยี่ยม เช็ด อ้าวโคตรเยอะเลยมีป้ายเอ้ยอะไรอะ แล้วสุดทางมีอะไรปะ ไอ้เหี้ยเหว นะเรามีวิธีอยู่ครับ ทำไงดีวะ เอานี่ไง เราวาดดิวโดในตำนานก็ได้ครับไม่ต้องทำอะไรหรอก เป็นไงเล่าเอ้ยสัส เยี่ยม เยี่ยมวู้ เย้ วู้ วู้ ติดตามปานาสวัสดีครับ